สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากวิดีโอช่องไทยโพสต์นะครับ ชื่อเปลวสีเงิน หลังสิงหาฟ้าเปิด ซึ่งก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นทางการ แล้วก็มีบทวิเคราะห์สถานการณ์ด้วย เราจะมาดูกันว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ เป็นข้อมูลที่หลายคนก็ติดตามกันอยู่แล้ว คือแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ 4 ค่ะ เกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 15 สิงหาคม ตามที่แหล่งข้อมูลเขาระบุไว้นะคะ
ครับ เนื้อหาหลักๆ ก็เป็นการอัปเดตพระอาการใช่ไหมครับ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมบ้างครับจากแถลงการฉบับนี้
ใช่ค่ะ ก็คือแถลงการระบุว่าตรวจพบการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรงในกระแสพระโลหิตนะคะทำให้ต้องมีการถวายพระโอสถปฏิชีวนะหลายขนานเลย แล้วก็มีพระโอสถควบคุมความดันพระโลหิตด้วย ทางคณะแพทย์ก็ยังคงถวายการรักษาอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงตามแถลงการเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลส่วนนี้นะครับ ทีนี้จากเรื่องแถลงการก็มาถึงอีกส่วนสำคัญในเนื้อหา ก็คือบทวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมือง จากคอลัมนิสต์เปลวสีเงิน อันนี้เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ในส่วนนี้คือผู้เขียนเขาก็แสดงทัศนะส่วนตัวไว้นะคะ ว่าหลังเดือนสิงหาคมไปแล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าบ้านเมืองจะค่อยๆ เปลี่ยนไปจากเดิม แล้วก็การเมืองในรูปแบบใหม่ที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ตระกูลชินนะคะ จะเข้ามามีบทบาทแทน อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นมุมมองและการคาดการณ์ของผู้เขียนนะคะ ที่ปรากฏในแหล่งข้อมูล
ครับ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้มองแค่เรื่องการเมืองอย่างเดียว แต่มีการเชื่อมโยงไปถึงประเด็นทางศีลธรรมด้วย ตรงนี้เขาเน้นยังไงบ้างครับ
งามเลยค่ะ มีการเตือนถึงผลกระทบของการทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะคะ แล้วก็มีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบสถานการณ์อย่างกรณีเขมรหรือฮุนเซนตามที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงนะคะ เพื่อจะสะท้อนแนวคิดว่าแบบว่าการกระทำที่ไม่ดีต่อบ้านเมือง สุดท้ายมันอาจจะส่งผลร้ายกลับมา เขาก็ค่อนข้างย้ำความสำคัญของการยึดมั่นในชาติศาสนา แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
อืมครับ นอกจากนี้เหมือนจะมีการวิจารณ์ประเด็นที่เกี่ยวกับสถาบันตุลาการด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องค่ะ ผู้เขียนเขาแสดงความไม่เห็นด้วยชัดเจนเลย กับการเผยแพร่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียที่เขามองว่าเป็นการพาดพิง แล้วก็สร้างความแบ่งแยกต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะในกรณีที่มีการพูดถึงคลิปสนทนาระหว่างบุคคลที่เขากล่าวถึงนะคะ อุ้งอิงฮุนเซน เขาก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นการบั่นทอนความน่าเชื่อถือของสถาบัน แล้วก็ตั้งคำถามถึงเจตนาเบื้องหลังด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ก็ละเอียดอ่อนทีเดียว ขณะเดียวกันนะครับ นอกจากมุมมองของคุณเปลวสีเงินแล้วเนี่ย อีกส่วนที่น่าสนใจในเนื้อหาก็คือ มีการเคลื่อนไหวทางกฎหมายจากภาคประชาชนด้วย ซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเรื่องอธิปไตย ความมั่นคงอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลพูดถึงกรณีที่คุณตุลประเสริฐศิลป์ซึ่งเป็นประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันขอนแก่นนะคะ ท่านได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษรักษาการนายกรัฐมนตรี คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย ที่สภ.เมืองขอนแก่น อันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมเหมือนกันค่ะ ตามข้อมูล
อ๋อครับ แล้วการแจ้งความครั้งนี้มีมูลเหตุมาจากอะไรครับ ข้อกล่าวหาหลักๆ คือเรื่องอะไร
ค่ะ ผู้ร้องทุกข์เขาก็อ้างถึงหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 นะคะ เรื่องการพิทักษ์รักษาชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็การปกครอง รวมถึงเอกราชอธิปไตยด้วย ส่วนข้อกล่าวหาหลักๆ ก็จะเกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญาหลายมาตราเลยค่ะ เช่นมาตรา 119 120 124 แล้วก็ 157 ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องการกระทำที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคง เอกราช หรือว่าการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบประมาณนี้ค่ะ
ครับ เข้าใจครับ แล้วประเด็นที่ผู้ร้องเขาหยิบยกเรื่องการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาเป็นเหตุผลหลักนี่ ตรงนี้มันเชื่อมโยงกับข้อกฎหมายยังไงครับ ในมุมมองของผู้ร้องทุกข์
อ๋อค่ะ ตามที่แหล่งข้อมูลระบุนะคะ คือผู้ร้องทุกข์เขาวิจารณ์คำพูดของคุณภูมิธรรม อย่างเช่น การที่ระบุว่าเขมรได้ไม่ได้ล็อกเป้า หรือว่าไม่ได้ตั้งใจยิงใส่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ เขามองว่าเหมือนเป็นการพูดเข้าข้างฝ่ายกัมพูชา ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อรูปคดีในระดับระหว่างประเทศ หรืออย่าง ISC ศาลอาญาระหว่างประเทศ แล้วก็รวมถึงการให้ความเห็นว่าเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นแค่อุบัติเหตุ ผู้ร้องเขามองว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนการละเลยหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะ
ครับ แล้วทางคดีมีความคืบหน้าอะไรไหมครับตอนนั้น
ในแหล่งข้อมูลณตอนนั้นนะคะเขาระบุว่ายังไม่ทราบว่าตำรวจจะรับเรื่องเป็นคดีหรือเปล่า แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคดีอาญาเนาะก็คงต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับผม ก็สรุปได้ว่าเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ครอบคลุมหลายมิติเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลทางการแพทย์ล่าสุดณเวลานั้น เกี่ยวกับพระอาการประชวรไปจนถึงมุมมองทางการเมืองศีลธรรม จากคอลัมนิสต์ แล้วก็การดำเนินการทางกฎหมายของภาคประชาชน ที่สะท้อนความกังวลเรื่องอธิปไตยชาติ
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือการที่แหล่งข้อมูลนี้ใช้เรื่องสถานการณ์ชายแดนมาเป็นเหมือนตัวชี้วัด หรือสะท้อนมุมมองเรื่องความรักชาติค่อนข้างชัดเจน มันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันว่า การตีความคำว่าผลประโยชน์สูงสุดของชาติ ผ่านมุมมองแบบเนี้ยทั้งในบทวิเคราะห์และในคำร้องทุกข์นะคะ มันอาจจะมีนัยยะยังไงบ้าง ต่อความเข้าใจสถานการณ์ที่มันซับซ้อนจริง ๆ แล้วก็การที่เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยสามารถถูกตีความแตกต่างกันไปได้มากขนาดเนี้ยมันเกิดขึ้นจากพื้นฐานข้อมูล หรือว่ามุมมองที่ต่างกันยังไงได้บ้าง อันนี้น่าสนใจค่ะ